ย่าเพิ่นไปหาหมอ
โอ้คุณย่านะบ่สำบาย
ถ่ายไว้ก่อน
ค่ะคุณย่าบ่สำบายเพิ่นไปหาหมอ
ถ่ายแก็บ อืมจักบาทก่อ
มันแก้วติ
สามบาทจ้ะ
เอาเปิดให้เบิ่งแหน่ว่าเป็นจั่งใด
<laughs>
ผมสิซื้ออยู่
โอ้ย
มันแก้ว มันคือเป็นสีขาว
มัน
มันเป็นสีขาวแต่มันหัก
สิฟ้าแก้ว
อืม
ใส่มันสีสีสีขาวคือเดี๋ยวนี้
อ
สายพันธุ์ใหืม่หวานนิ่ม
ม อืม
อร่อย
เนี่ยหวานนิ่มอร่อย
จ้ะ
อืมจบจบ
อร่อยมากเอาหนึ่งบอกคือบอกสอง
เอาอยู่รถเอาเจ้าตังก่อน
โอเคค่ะ
ยางซื้อหยังเจ้า
ยายนีผลไม้สดค่ะ
ยายนีผลไม้สด
ใช่ค่ะ
เอ่อขายทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
เออมีขายอะไรบ้าง
มีผลไม้รวมทุกอย่างเลยจ้ะ
เออ
แคนตาลูปสับปะรดแคนตาลูปมีหมดเลย
เออมันปกติขายแถวไหน
มะม่วง ตัวก็ขึ้นผาเด่นนั่นแหละ
ปกติ ถ้ำผาแด่น
ใช่ค่ะ
อืมผ่านมา
ค่ะ
อ๋อแล้วมาแวะที่นี่เนาะ
ใช่ เพราะว่าบ้านหนูอยู่ตรงนี้
โอเค
หนูก็จะขึ้นผาแด่น ค่ะ
อืมโอเค โอเค
ยายนีผลไม้สดนะจ๊ะ
จ้าซื้อได้นะจ๊ะ
โอเคค่ะยี่สิบทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ